บ้านพระจันทร์นะฮะสถานี พระจันทร์ ครับ ก็จอดสถานีมาพระจันทร์ โอ้มีคนตัดหญ้าเลยนี่ แต่วันนี้หญ้าเยอะเลยก็เลยมาตัดหญ้านะฮะ ตัวนี้พิเศษนะฮะวันนี้ ก็จอดมาพระจันทร์นะฮะต่อไปก็อยุธยานะฮะ ส่วนบ้านม้าไม่จอดนะฮะผมไม่เป็นไรครับวันนี้ผมจะถ่ายให้ครบนะฮะ อาทิตย์ที่แล้วไม่ได้ถ่ายครบนะฮะเนื่องจากโทรศัพท์ร้อนนะฮะ กล้องก็เลยมีปัญหาด้วยนะฮะ ผมก็เลยมาลองโหลดกล้องใหม่ดู นะฮะมาชาร์จจาวจริงหรือเปล่านะฮะ มาพระจันทร์ต่อไปก็อยุธยานะฮะอยุธยาชุม บ้านโพ บางปะอินคลองพุทรา นะฮะ คลองพุทราเชียงรากน้อยธรรมศาสตร์ นะฮะเชียงรากรังสิตดอนเมืองชุมทางบางซื่อสามเสนแล้วก็สถานีกรุงเทพหัวลำโพง นะครับ เล่าให้ฟังดีกว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นยังไง นะฮะ ใช่ครับเมื่อวันศุกร์ที่ 28 ที่ผ่านมารถไฟก็ไม่สามารถวิ่งทางระดับได้ก็เลยมาใช้มาวิ่งข้างล่างนะฮะเมื่อก่อนก็ นะฮะ ไปเปลี่ยนต้นทางไปทางที่ชุมทางบางซื่อนะฮะ ก็เลยไม่ได้ ไอ้นี่อะไรมากนะครับ ต้องสับราง เดี๋ยวต้องเปลี่ยน ปัจจัยหรือเปล่าดูนะฮะ